าดมาแถวยาวแต่เช้าแท้พี่น้อง โรงทานโรงพยาบาลเลย แต่เช้าตื่นเหมือนตา ปาดบ่ทันได้เที่ยงแท้ซ้ำ โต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 โรงทานมาทางใดเนาะเนี่ยพี่น้อง โอ้ยหอมห่วยๆหอมห่วยๆให้ทายเนี่ย โรงทานมาทางใดครับนี่นะ
โรงทาน บ้านยายจันยายไพจ้า
ใดผู้ใดผู้ใด <laughs> โรงทานจากไหนนะครับนี่นะ จากใดก็ครับผม
โรงทานร่วมใจครับผม
ร่วมใจโรงทานร่วมใจ
ครับผม
มาจากใดครับร่วมใจนี่นะ
บ้านใหม่เมืองเลยกับบ้านปากปวนครับ
บ้านใหม่เมืองเลยและบ้านปากปวนโรงทานร่วมใจป้าดร่วมใจอีหลีพอลวกซอยกันวะ
ซอยกันซอย
ระหว่างน้ำฮ้อนลวกมือนะครับ <laughs> ต่างคนต่างลวกซัวซาซัวซาอยู่โอ้โห อันนี้แผนกลวกเส้นครับแผนกลวกเส้น อันนี้แผนกใส่เนี่ยใส่หมูใส่ลูกชิ้น
เอาบ่ค่ะ ใส่ถุง
โอ้ผมเป็นหยัง <laughs> ผมจะไปเฮ็ดงานอยู่เป็นหยังดอกครับแถวยาวให้เพิ่นก่อนซะ <laughs> ให้เพิ่นกินก่อนซะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่โรงทานร่วมใจจากปากปวนและบ้านใหม่ อิหยังก็ครับผม รอบบ่ายอีกหนึ่งหม้อ รอบเช้าหนึ่งหม้อ รอบบ่ายอีกหนึ่งหม้อ อ้าว ตกลงมื้อนี้บ่พากันเฮ็ดการเฮ็ดงานติ อยู่โรงพยาบาลเลยเบิดมื้อเลยติ ป๊าด
น้องก็เฮ็ดงานอยู่ห้องทะเบียนค่ะ
ตั้งใจมาเฮ็ดบุญเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องอ้อมมากิน ก๋วยเตี๋ยวเด้อ
มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายครับผม หอมอีหลี หอมหอมหอมเนาะ <laughs> มีแต่เช้ากับบ่าย มิดไนท์บ่มีนะครับพี่น้อง ยามกลางคืนให้เพิ่นนอนซะ <laughs> พุ้นนะ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับ กระเทียมเจียวหอมห่วยๆ อ้าว มื้อนี้มาอีกแล้ว
FC
ให้เบิ่งทางในเนี่ย ให้เบิ่งทางในเนี่ย FC โรงทาน <laughs> ข้าประจำโรงทาน สุดยอดครับผม พุ้นนะ ลวก
ได้บุญ คนทำก็ได้บุญ
คนกินก็ได้บุญ คนทำก็ได้บุญ ว่าซอยกันผู้ละตีนผู้ละมือ อันนี้อันเดียวกันบ่ครับนี่นะ โอ้ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้ว อันนี้ขนมอีหยังครับนี่นะ
ขนมปังกรอบครับ
ปังกรอบ
ปังกรอบ ปังเนย
ปังกรอบ
อยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้ โรงงานเถื่อน อ้าว ใช้แรงงานเด็กอ่ะ ใช้แรงงานเด็กอ่ะ <laughs> โรงงานเถื่อนครับ โรงงานเถื่อน <laughs> โอ้ สาธุครับ สาธุครับ โรงทานร่วมใจจากบ้านใหม่ บ้านใหม่และบ้านปากปวน บ้านใหม่ในเมืองนี้เนาะ
บ้านใหม่ซอยศรีจันทร์ครับ บ้านในลง
โอ้ บ้านใหม่ซอยศรีจันทร์
บ้านในลงนะครับ
สาธุครับ สาธุครับ โอ้ ผู้นำทีมคุณยายนู่นเหรอครับผม โอ้ สาธุครับคุณยาย สาธุครับ โอ้ พาลูกพาหลานมาดีเก่ง สาธุครับ สาธุครับผม โอ้ โรงทานมาแต่เช้า อีกโรงหนึ่งกลับแล้วว่าซั่นว่านะ อันนี้เพิ่นสิมาถึงเช้าถึงบ่าย อู้ แถวยาวอัดลัด สาธุครับ สาธุ สาธุเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งแถวพุ้น เบิ่งแถวพุ้น ยาวอาลัด ยาวอาลัด สาธุเด้อ